สวัสดีเพื่อนๆทุกคน ตอนนี้ก็มาอยู่กับช่อง 7deity ตอนนี้เป็นช่วงปริศนาไม้ปั่นหูนะครับ นี่ครับ วันนี้มีปริศนามาทายครับ เดี๋ยวผม เรียงก่อนนะครับ อันนี้คือคำว่าลิงนะครับ จินตนาการครับ อันนี้คือลอลิง อันนี้คือสระอิ อันนี้คืององู ตอนนี้เป็นลิงอยู่นะครับ จับได้ครั้งเดียวครับ เปลี่ยนจากลิง ให้เป็นคนครับ อันนี้คือคำว่าลิง ทำลิงให้เป็นคนโดยขยับไม้ปั่นหูได้ครั้งเดียวครับ ทำไงเอ่ย จับนี้ ก็ยังไม่ได้ ก็ยัง อ่านไม่ได้ จับนี้ ทำลิงให้เป็นคนนะครับ จับได้ครั้งเดียว ลองทำกันดูครับ โอเค